ชุด ปั๊มน้ำครับโซล่าเซลล์ครับ ติดตั้งกับ ทุ่นลอยแบบนี้ครับ ใส่แผ่นโซล่าเซลล์2แผงครับเป็นแบบ แผง mono half ครับ วันนี้จะล้างนะครับนี่เดี๋ยวสายยางนี่แหละ เอาจากปั๊มมันนี่ครับล้างแผ่น จะพาไปดูไกลๆครับ โอ้เดี๋ยวขยับไปนิดนึง ใส่มาประมาณ 2-3 เดือนครับมันมีฝุ่นมีขี้นกจับครับเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะเปิด ตัวนี้จะเป็นปั๊มแบบ เป็นปั๊ม DC ครับ ก็มีตู้คุ้ม ดูแผงข้างล่างครับนี่ แผงยี่ห้อ โอ้แผง390 วัตต์ครับ เดี๋ยวเอามาเปิดครับ มันทุ่นลอยน้ำนะมันจับยากเนี่ยนี่ข้างในครับ ข้างในเป็นแบบนี้ก็มีตัว คุ้มครับ มีเบรกเกอร์เดี๋ยวเราเปิดเลย นี่รอครับให้มันทำงาน ว้าเรียบร้อยครับดูเสียงครับฟังเสียง ทำงานระหว่างช่วง60 โวลต์ถึง90 โวลต์ DC ครับ โดยผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ครับนี่ น้ำไหลแล้ว โอ้โยกเยครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำจากนี่ครับ มาฉีดล้างแผ่น ทำความสะอาดครับนี่แดดดีครับนี่เวลาประมาณ สายๆเนาะโอ้ นี่ ครับดูครับน้ำไหลดีครับ เดี๋ยวจะล้างไอ้ แผ่นมันครับมันมีพวก ขี้นกขี้หยังอะนะดูเลย ซุ่มเข้าไปเบิ่ง ล้างครับ ฉีดจังน้อยแล้วผมจะเอา ไม้ถูพื้นครับมาถูล้างแผ่นมัน ฉีดฝุ่นหลายครับนี่ช่วงหน้านี้ครับหน้าร้อน โอ้แรงครับ ใส่ได้เลยนี่ พลังงานทางเลือกครับผม สำหรับ โซล่าเซลล์เนาะ ใส่พลังงาน จากแสงอาทิตย์ครับหรือว่าแสงแดด ล้างครับให้มัน ล้างขี้ฝุ่นขี้นกเนี่ยบางทีมัน เปื้อนครับ ด้านบนนะเพื่อที่จะให้ ได้ประสิทธิภาพของมันเนาะ นี่ครับนำมาฝากสมาชิกครับผม ดูไกลๆครับนี่ สองแผ่นนะครับ เอามา อนุกรมกันครับ จะได้ไฟตามที่มอเตอร์มันต้องการครับผ่านตู้ตัวนี้ครับ ตู้ข้างในมัน เดี๋ยวปิดก่อน นี่ครับเรียบร้อย ปิดไว้